โอเคครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาการเงินธุรกิจนะครับสำหรับบทที่ 5 นะครับ เมื่อนักศึกษาได้ดูคลิปบทที่ 4 จบแล้วนะครับ เราก็จะมาต่อกันในบทที่ 5 ในบทนี้นะครับ ซึ่งบทที่ 5 นี้เป็นเรื่องของการบริหารเงินสดและหลักทรัพย์ในความต้องการของตลาดนะครับ บทที่ 5 นี้จะแบ่งออกเป็น 2 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือการบริหารเงินสด เรื่องที่ 2 คือหลักทรัพย์ในความต้องการของตลาดนะครับ เช่นเดียวกันกับคลิปนี้ คลิปนี้จะต้องถูกแบ่งออกเป็น 2 part นะครับ เพื่อไม่ให้ยาวเกินไปนะครับ part แรกจะพูดถึงเรื่องของเงินสดก่อน แล้ว part หลังจะมาพูดถึงหลักทรัพย์ในความต้องการของตลาดนะครับ ทีนี้ ถ้าจะมาพูดถึงเรื่องของเงินสดเนี่ย เงินสดเป็นสิ่งที่ค่อนข้างใกล้ตัวกับพวกเราใกล้ตัวกับนักศึกษา เพราะว่าทุกคนเนี่ย เคยใช้เงินสดมาทั้งนั้น เคยจับเงินสดมาทั้งนั้น รู้จักเงินสดเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายนะครับ แต่ก่อนอื่นมาดูคำศัพท์คำว่าเงินสดในภาษาอังกฤษก่อนนะครับคำว่าเงินสดในภาษาอังกฤษใช้คำว่า cash C A S H cash นะครับ ที่แปลว่าเงินสดนะครับคำนี้แปลว่าเงินสดนะครับ ขอให้ดูภาพนี้ก่อนนิดนึงนะครับ ภาพนี้จะไม่มีอยู่ในเอกสารของนักศึกษาที่ได้ไปนะครับ เอกสารในช่วงแรกๆนะครับ อาจจะไม่มีตัวนี้นะครับ อันนี้จะเพิ่มมาทีหลังนะครับ ภาพนี้แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง2คำหลักๆนะครับ ระหว่าง money กับ cash นะครับ ว่ามันต่างกันยังไง 2คำนี้มันคล้ายกันมาก หลายคนคิดว่ามันคืออันเดียวกัน แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ money คือเงินนะครับ cash คือเงินสดนะครับ money เอาความหมายของ money ก่อนนะฮะ money คือเขาระบุไว้ว่า money ต้องเป็นอะไรก็ได้ money หรือว่าเงินเนี่ยทำมาจากอะไรก็ได้ แต่ขอให้สังคมนั้นยอมรับกัน นะครับ ในการเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน นี่คือคำว่า money นะครับ money คืออะไรก็ได้ เงินคืออะไรก็ได้ ทำมาจากอะไรก็ได้ ขอให้สังคมนั้นยอมรับ เพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับอาทิเช่น อธิบายขยายความนิดหนึ่ง เช่นปัจจุบันเราใช้เงินด้วยอะไรบ้างนะครับ จากภาพนี้จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเงินเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เงินสด มันมีเงินหลากหลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินสดนะครับ หรือว่าเดี๋ยวนี้ที่กำลังมาแรงก็คือเงินดิจิตอล เงินดิจิตอลมีอะไรบ้าง เช่นบิตคอยน์ Bitcoin เนี่ยเป็นเงินดิจิตอลที่ดังที่หลายคนอาจจะพอรู้จักนะครับ หรือถ้าเป็นในประเทศไทยที่ใช้เงินดิจิตอลกัน แล้วก็เป็นที่หลักเป็นที่นิยมกันมากๆก็คือ True Wallet นะครับ หลายคนอาจจะเคยเติมตังใน True Wallet อยู่นะครับ นี่ก็คือเงินดิจิตอลเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นมันก็มีสิ่งที่ใกล้เคียงเงินที่แทบจะเป็นเงินอยู่แล้วก็คือเช่นบัตรเงินสด นะครับ บัตรเครดิตพวกนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า cash หรือว่าเงินสดเนี่ยมันเป็น subset ของ Money นะครับ อันนี้ต้องแยกให้ออกนะครับ Money คืออะไรก็ได้ แต่ต้องยอมรับกันในการเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน นั่นคือ Money นะครับ พอพูดถึงเรื่องของเงินสด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเราใช้เงินสดมาหลากหลายแบบ ปัจจุบันเราใช้เงินสดด้วยวัสดุที่ทำมาจากกระดาษนะครับ แล้วก็เหรียญพวกนี้ ถ้าเป็นในอดีตอย่างเช่นประเทศไทยเราใช้เงินสดเราใช้สิ่งที่แทนเงินเป็นพดด้วงนะครับ อันนี้ย้อนไปไม่ไกล หรือว่าถ้าเอาเป็นแบบยุคหินเลย ยุคที่ยังไม่มีอุตสาหกรรม มนุษย์ยังผลิตอะไรไม่ได้ เราใช้วัสดุทางธรรมชาติมาแทนเงินสด เช่น เปลือกหอย เช่น หินบางชนิด พวกนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเอาไว้ขยายความว่าเงินคืออะไรก็ได้ แต่สังคมนั้นต้องยอมรับ วิวัฒนาการมาเรื่อยๆ คนยอมรับสิ่งต่างๆ ผ่านมาเรื่อยๆ ต่อไปคนอาจจะไม่ยอมรับกระดาษ อาจจะไปยอมรับเรื่องของเงินอิเล็กทรอนิกส์ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ ลองให้คิดเล่นๆว่าถ้าเกิด เราไม่มีเงิน มนุษย์เราไม่เคยคิดค้นเรื่องเงินเข้ามา ไม่เคยรู้จักเลย ไม่เคยใช้เปลือกหอยแทนเงิน ไม่เคยใช้อะไรเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เราจะแลกเปลี่ยน เราจะมีการซื้อของกันยังไง เราจะมีการซื้อของกันยังไง แน่นอนหลายคนมีคำตอบในใจว่า ถ้าไม่มีเงิน ไม่มีสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ก็ต้องเอาของแลกของ เอาสินค้าแลกสินค้า ใช่ไหมฮะ ถ้าเราเอาสินค้าแลกสินค้า ปัญหาอะไรจะตามมาบ้าง อาจารย์จะพยายามอธิบายให้ฟังนะ ปัญหาอะไรที่จะตามมาบ้าง อย่างแรก เมื่อไม่มี เงิน สินค้าทุกอย่างจะไม่มีราคา เราจะไม่มีราคา เนื้อหมูเราจะไม่รู้ว่า อ๋อ เนื้อหมูแพ็คเนี้ย 50 บาท 60 บาท เพราะเมื่อไม่มีเงินเราจะไม่มีหน่วยวัด ถูกไหมฮะ ผักกำเนี้ย 5 บาท เราไม่มีทางรู้ เพราะโลกที่ไม่มีเงินย่อมไม่มีหน่วยวัด งั้นต้องทำยังไง เราก็ต้องเอาสิ่งของนั้นแลกกัน อ้าว แล้วแลกยังไงล่ะ เราถึงจะสามารถวัดมูลค่าได้ ในเมื่อไม่มีเงินมากำหนดมูลค่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดมนุษย์ไม่เคยคิดค้นเรื่องเงินขึ้นมา เราจะแลกทุกอย่างตามความพอใจ ตามความพอใจนะ สิ่งของที่เราคิดว่ามูลค่าเยอะๆบางคนอาจจะยอมไปแลกกับสิ่งของที่มีมูลค่าน้อยๆก็ได้เพราะว่าเราไม่มีเงิน ทุกอย่างไม่มีมาตรฐานแล้วทุกคนแลกด้วยตามความพอใจนะครับนั่นคือกรณีที่เราไม่มีเงินไม่มีมันนี่มนุษย์ไม่เคยคิดถึงเรื่องมันนี่ขึ้นมาก่อนนะครับไม่เคยคิดถึงเรื่องมันนี่มาเลยนะครับแต่ประเด็นสำคัญของเราวันนี้คือ cash นะครับ cash ก็คือเงินสดนะครับทีนี้กลับมาดูบ้างว่าเงินสดเนี่ยมันคืออะไรถ้าตามคำนิยามเมื่อกี้บอกไปแล้วมันนี่คืออะไรก็ได้ แต่สังคมนั้นต้องยอมรับในการเป็นสื่อการแลกเปลี่ยนแล้วถ้าเป็นเงินสดล่ะระบุไปเลยว่าเป็นเงินสดเงินสดต้องเป็นอะไรบ้างนะครับเงินสดในที่นี้นะครับ ปัจจุบันนี้เราใช้อะไรบ้างที่เป็นเงินสดธนบัตร เหรียญกษาปณ์ สิ่งที่ใกล้เคียงเงินสด นะครับเช่นเงินฝากธนาคารประเภทต่างๆนั่นคือ สิ่งที่เขาถือว่าเป็นเงินสดในยุคปัจจุบันนะครับ เงินสดจะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับจะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆปริมาณการใช้เงินสดในปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าเรามีสิ่งอื่นที่มาทดแทนได้นะครับเราสามารถไปกินข้าว โดยที่ไม่ต้องเตรียมเงินไปก็ได้เพราะร้านแต่ละร้านเดี๋ยวนี้มี QR code เราสามารถสแกนได้นะครับแต่เงินสดก็น่าจะยังมีไปอีกนานนะครับน่าจะยังไป มีไปอีกนานเพราะว่ากว่าที่ระบบทั้งระบบสังคมเราเนี่ยจะเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นดิจิตอลเนี่ยโหใช้เวลาน่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานมากนะครับในการเปลี่ยนผ่านตรงนี้นะครับดังนั้นเรามาดูองค์ประกอบของเงินสดอย่างที่บอกธนบัตรเหรียญกษาปณ์สิ่งที่ใกล้เคียงเงินสดพวกนี้ถือว่าเป็นเงินสดนะครับ เงินสดถูกทำมาจากอะไรก็ได้นะครับเงินนะฮะเงินถูกทำมาจากอะไรก็ได้อย่างที่บอกแต่วัสดุที่จะมาทำเป็นเงินต้องถูกทำลายได้ยาก พอสมควร ไม่ใช่ทำลายไม่ได้เลยนะฮะทำลายได้ยากพอสมควรยกตัวอย่างเช่น นี่คือหลักการทำเงินเลยนะยกตัวอย่างเช่นธนบัตร ทุกคนรู้ดีว่ามันถูกทำมาจากกระดาษแต่ธนบัตรที่เราใช้ไม่ได้ทำมาจากกระดาษธรรมดา ไม่ได้ทำมาจากกระดาษธรรมดากระดาษที่ใช้ทำธนบัตรไม่เหมือนกระดาษ AA ที่เราใช้ถูกต้องไหมครับต่างกันยังไงบ้างต่างกันยังไงบ้าง ง่ายมาก ถ้าเราเอา double A กระดาษ double A เนี่ยกระดาษธรรมดาของเราเนี่ยกับธนบัตรเนี่ยไปแช่น้ำหรือว่าไปซักผ้าลืมไว้ในกระเป๋ากางเกงไปซักผ้าสิ่งที่จะขาดก่อนสิ่งที่จะเปื่อยก่อนนั่นก็คือกระดาษถูกไหมฮะธนบัตรจะค่อนข้างมีความคงทนระดับหนึ่งที่จะถูกทำลายทำไมสิ่งที่ทำเป็นเงินต้องถูกทำลายได้ยากเพราะ ถ้าเกิด วัสดุอะไรก็ตามแต่ที่ถูกทำเป็นเงินแล้วมันเกิดทำลายได้ง่าย เงินเป็นสิ่งของที่มีค่า ทุกคนอยากได้ ทุกคนอยากครอบครอง เพราะมันเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตเรา ถ้าเกิดทำมาจากวัสดุที่ทำได้ง่าย สิ่งของมีค่านั้นจะหายไปอย่างง่าย ง่ายดาย นะครับ คนจากเดิมมีเงินล้านหนึ่ง วันดีคืนดี วัสดุนั้นพังหาย เงิน1ล้านก็หายไปโอเคนะ ดังนั้นเงินทำมาจากอะไรก็ได้ แต่ขอนิดเดียวว่ามันต้องทำมาจากวัสดุที่ถูกทำลายได้ยากนะครับ ทีนี้มี case study หนึ่งที่อยากให้ดู มีเงินชนิดหนึ่งเงินบาทไทยนี่แหละ ธนบัตรไทยนี่แหละ ชนิดหนึ่งที่ออกมาใช้แค่รุ่นเดียว เป็นวัสดุที่เอามาใช้เนี่ยที่ค่อนข้างแปลกจากอันอื่นนะครับ แปลกจากธนบัตรทั่วๆไป ออกมาใช้แค่แป๊บเดียวรุ่นเดียว แล้วก็เลิกใช้กันไปเลยนะครับ แล้วก็เลิกใช้กันไปเลยนะครับ นั่นคือธนบัตร ชนิด 50 บาท ไม่รู้ว่าทันกันหรือเปล่านะ ชนิด 50 บาทที่มีรุ่นหนึ่งที่มันมีลักษณะคล้ายกับพลาสติก นะครับ เดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดูนิดนึงนะฮะ ขออนุญาตเสิร์ชแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะเป็นลักษณะของธนบัตร 50 บาทยุคก่อนหน้านี้นะครับ สักประมาณ 10 ปีถึง 20 ปีมั้งนะฮะ จะเป็นลักษณะใสๆนะครับ รุ่นนี้ นะครับ รุ่นนี้ ธนบัตรรุ่นนี้ ถูกออกมาใช้แค่ แป๊บเดียวไม่นาน ก็ไม่เชิงไม่นาน แต่ว่าออกมาแค่รุ่นเดียวแค่นั้น แล้วก็ไม่มีรุ่นอื่นมาทำตามแบบนี้อีกเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแปลกที่สุดในรอบหลายๆปีที่ผ่านมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าธนบัตรชนิดนี้ มันขัดหลักกับที่บอกว่าถูกทำลายได้ยากนะครับ มีรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ประมาณนี้มั้งนะฮะ ขัดกับหลักถูกทำลายได้ยากยังไง ธนบัตรชนิดนี้ ถ้าใครทันเคยได้ใช้จะรู้ว่าสิ่งที่มีปัญหาเกิดจากมันเนี่ยมีอยู่2อย่าง อย่างแรก พอเราใช้ไปนานๆตัวเลขตัวอักษรที่อยู่บนธนบัตรเนี่ย จะเลือนหายได้ง่ายกว่าธนบัตรชนิดปัจจุบันที่เราใช้ หรือธนบัตรที่เราใช้กันทั่วๆไป ตัวเลขตัวอะไรเนี่ยจะเลือนหายได้ง่ายมากนะครับ จะเป็นแบบขาวๆไปเลยนะฮะ ใช้ไปนานๆแล้วตัวธนบัตรจะเป็นขาวๆ ไม่สามารถบอกมูลค่าได้ว่าแบงค์นี้กี่บาทกี่บาท หรือนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่มีปัญหากับธนบัตรตัวนี้ก็คือ การที่ นะครับ ธนบัตรตัวนี้ถูกความร้อนไม่ได้ ถูกความร้อนไม่ได้ ไม่ได้หมายถึงว่าต้องขนาดต้องเอาไปเผาไฟนะฮะ แค่ลืมไว้ในกระเป๋ากางเกงแล้วไปรีด โดนความร้อนนิดหน่อย กระดาษธนบัตรนี้ก็จะยับย่นยุ่ยยี่ลงมาใช้การไม่ได้นะครับ ตัวนี้คือปัญหาของธนบัตรชนิดนี้ เขาก็เลยเลิกใช้วัสดุแบบนี้มาทำธนบัตรอีกนะครับ ก็อย่างที่เห็นเราเห็นปัจจุบันนี้นะครับ วัสดุที่เราใช้เนี่ยก็เป็นกระดาษนะครับทั่วๆไปที่เราเคยใช้นะครับตัวนี้วิธีการดูธนบัตรปลอมจริงปลอมนะฮะมีหลากหลายวิธีวิธีเบสิกที่สุดที่คุณอยากดูก็คือแค่จับนะฮะพนักงานธนาคารเขาก็ใช้วิธีการนี้เป็นเบื้องต้นก็คือจับนะฮะถ้าเป็นลื่นๆเนี่ยเป็นเหมือนกระดาษธรรมดาเนี่ยมันไม่ใช่นะครับมันต้องเป็นสากๆนิดนึงแต่ว่าถ้าอยากดูกันจริงๆต้องใช้แสง black light ส่องนะครับถ้าสะท้อนแสงออกมาคือธนบัตรปลอมนะครับถ้าไม่สะท้อนแสงแล้วก็มีรอยขนแมวเล็กๆเนี่ยคือธนบัตรจริงนะครับธนบัตรของประเทศไทยใช้อะไรบ้างปัจจุบันนะครับเราใช้กันตั้งแต่20 บาท50 บาท100 บาท500 บาท 1,000 บาท5 ชนิด20 50 100 500 1,000 5 ชนิดนะครับสูงสุดคือ 1,000 นะครับ สมัยก่อนนี้นะครับสมัยก่อนนี้เรามีแบงค์10 บาทด้วยเรามีแบงค์10 บาทแบงค์20 บาทนะฮะหลายคนอาจจะพอเคยเห็นแบงค์10 บาทแบงค์20 บาทแบงค์50 บาทแบงค์100แบงค์500 5แบงค์เหมือนกัน ตอนสมัยที่มีแบงค์10จะไม่มีแบงค์พันนะครับสมัยมีแบงค์10จะไม่มีแบงค์พันจะมี5แบงค์นะครับพอแบงค์10ออกเปลี่ยนเป็นเหรียญเขาก็เอาแบงค์พันมาใส่นะครับเอาแบงค์พันมาใส่ทีนี้ เราใช้แบงค์พันเนี่ยเป็นแบงค์สูงสุดเนี่ยธนบัตรสูงสุดเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วหลายสิบปีแล้วเหมือนกันนะประมาณ10-20 ปีแล้วที่เรามีแบงค์พันถึงเวลาแล้วหรือยัง ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราควรขยับแบงค์ขึ้นไปอีก จากแบงค์พันเนี่ยเราขยับขึ้นไปอีก ไม่ต้องถึงขนาด 5,000 5,000 อาจจะใช้ยากขึ้นยากมากนะฮะเอาแค่สักประมาณ 2,000 คิดว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะใช้ มีแบงค์ 2,000 วิธีการพิจารณาง่ายๆว่าเราควรจะใช้แบงค์ 2,000 หรือยัง เอาวิธีการง่ายๆคือดูค่าครองชีพค่าครองชีพของเราที่ไปทานข้าวเนี่ยเราไม่นับแบบ พวกมือถือพวกรถยนต์พวกอะไรอย่างนี้นะอันนั้นมันดูแบบไกลตัวไปเอาแค่เราไปกินข้าวในแต่ละมื้อเนี่ยนะฮะข้าวจานหนึ่ง40 บาท50 บาท การใช้แบงค์พันยังดูเป็นสิ่งที่ยากอยู่ในการใช้ดำรงชีวิตปัจจุบันทั่วๆไปถูกไหมฮะ ดังนั้น ปัจจุบันมันจึงยังไม่มีแบงค์ที่ขยับขึ้นไปหรือแนวโน้มอนาคตอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นแนวโน้มอนาคตเรื่องของเงินสดอาจจะหายไปก็ได้เพราะตอนนี้ สิ่งต่างๆเป็นเทรนด์ทั่วโลกที่พยายามทำออกมาคือพยายามผลักดันเรื่องของ cashless หรือว่าการ เลิกใช้ธนบัตรมาใช้เงินดิจิตอลแทนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านี้เราต้องรอดูต่อไปนะครับแต่ปัจจุบันเรายังใช้ธนบัตรพวกนี้อยู่ นี่คือสิ่งที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วก็นอกจากธนบัตรเงินสดอีกประเภทหนึ่งคือเหรียญ กษาป เหรียญกษาปของประเทศไทยที่ใช้มีเหรียญอะไรบ้างไล่ตั้งแต่เหรียญสลึงหรือว่าที่เราเรียกว่าเหรียญ25 สตางค์ เหรียญ50 สตางค์เหรียญ2 สลึงนะฮะแล้วก็ เหรียญ75ไม่มีนะครับหลายคนเข้าใจว่ามีเหรียญ75สตางค์ไม่มีนะปัจจุบันเราใช้25 50สตางค์แล้วก็ข้ามไป1บาท2บาท5บาท10บาทนะครับนี่คือเหรียญที่เราใช้ปัจจุบันนะครับนอกจากนี้ตามคำนิยามคุณจะเห็นนะว่านอกจากเขาจะหมายถึงธนบัตรเหรียญกษาปณ์แล้วยังหมายถึงสิ่งที่ใกล้เคียงเงินสดนะครับได้แก่เงินฝากที่สามารถถอนได้เมื่อทวงถามหรือเช็ค เช็คคือเงินฝากประเภทไหนนะฮะเงินฝากประเภทเดียวที่ใช้เช็คก็คือเงินฝากที่เรียกว่าเงินฝากกระแสรายวันนะครับจะใช้เช็คในการเบิกถอนเงินฝากกระแสรายวันนะครับไม่มีสมุดบัญชีไม่มีบัตร ATM ไม่เหมือนเงินฝากทั่วไปที่เราใช้เวลาจะถอนใช้เช็คถอนนะครับส่วนเงินฝากประเภทที่ถอนได้เมื่อทวงถามที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปที่ใกล้ชิดพวกเราเรียกว่าเงินฝาก ออมทรัพย์สะสมทรัพย์เผื่อเรียกแล้วแต่ ธนาคารจะตั้งชื่อว่าอะไรแต่ลักษณะเหมือนกันใช้บัตร ATM กดถอนได้มีสมุดบัญชีนะครับพวกนี้คือเงินสดนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้คือเงินสดนะครับประเภทของเงินสดนะฮะก็อย่างที่บอก ให้ลองไปตั้งคำถามคิดในใจดูว่าเงินสดจะอยู่กับเราอีกนานไหมเพราะว่ามีการผลักดันเหลือเกินว่าเราจะเป็น cashless กันนะครับก็คือจะไม่ใช้เงินสดกันนะครับ ทีนี้เราพอรู้จักคำว่าเงินสดและเรารู้แล้วว่ามันคืออะไรบ้างที่หมายถึงเงินสดนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับทีนี้เรามาดูความสำคัญบ้างเรามีเงินกันไว้เพื่ออะไร อันนี้จะพูดในแง่ของธุรกิจนะฮะธุรกิจต้องถือเงินสดไว้เพื่ออะไรบ้าง ธุรกิจต่างๆต้องถือเงินสดไว้เพื่ออะไรบ้าง 1. เพื่อใช้ในการดำเนินงาน เพื่อใช้ในการดำเนินงานคืออะไรเช่นซื้อของซื้อวัตถุดิบไปซื้อสินค้าจ่ายค่าแรงงาน พวกนี้บางครั้งไม่ต้องใช้เงินสดแต่หลายหลายครั้งต้องใช้เงินสดนะครับลูกน้องรายวันเราต้องจ่ายเงินสดให้เขาเราก็ต้องเตรียมเงินสดเอาไว้เพื่อจ่ายให้ลูกน้อง ไปซื้อของบางครั้งเราต้องจ่ายเป็นเงินสดเราก็ต้องเตรียมเงินสดไว้ในการซื้อของต่างๆนะครับอย่างที่สอง เพื่อปลอดภัยจากเหตุที่คาดไม่ถึงเป็นการเตรียมพร้อมเอาไว้ ปลอดภัยจากเหตุที่คาดไม่ถึงคืออะไรบ้างนะครับคืออะไรบ้างเช่น บางครั้งมันประสบปัญหาบางอย่างที่ทำให้ธุรกิจเราเนี่ยไม่สามารถดำเนินงานได้หรือพูดง่ายๆเราต้องปิดร้านหยุดธุรกิจไปชั่วคราวนะครับหยุดธุรกิจไปชั่วคราวเช่น มีม็อบนัดหยุดงานไฟไหม้ น้ำท่วม นะครับร้านเปิดไม่ได้พอร้านเปิดไม่ได้ถามว่าคนยังต้องใช้เงินไหม ก็ยังต้องใช้อยู่เหมือนเดิม เบื้องหลังแม้หน้าร้านเปิดไม่ได้ข้างหลังก็ยังต้องมีบางอย่างอยู่นะครับก็ยังต้องดำเนินการบางอย่างอยู่หรือบางคนปิดร้านไว้ข้างในบ้านอาจจะยังกดโทรศัพท์ F ของอยู่ก็มีนะครับดังนั้นมันก็ต้องใช้เงินหรือนะฮะเอาตอนนี้เลย ตอนนี้ที่กำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับ เป็นช่วงของ เรื่องของโรคระบาดคือโควิด -19 นะครับตอนนี้ร้านค้าทุกอย่างก็ปิดเหมือนกัน แต่ก็ยังต้องมีเงินไว้เพื่อปลอดภัยจากเหตุที่คาดไม่ถึงคือในช่วงนี้แหละนะครับต้องเตรียมเงินเอาไว้นะครับ ดำเนินงานปกติไปแล้วปลอดภัยจากเหตุที่คาดไม่ถึงไปแล้ว 3 ถือเงินสดไว้เพื่อเก็งกำไร เก็งกำไรคืออะไรเก็งกำไรแบบง่ายๆอันนี้เอาแบบง่ายๆไม่ต้อง advance นะครับเก็งกำไรแบบง่ายๆเราเตรียมเงินสดเอาไว้ เช่นเราจะไปซื้อของซื้อวัตถุดิบ ปรากฏว่าเรารู้มาว่า สัปดาห์หน้าราคาของมันจะลดราคา ราคาของมันจะลดราคา เราก็คงยังไม่ซื้อตอนนี้เก็บเงินเอาไว้ก่อนถือเงินสดไว้ก่อนถือเงินสดไว้ก่อนพอถึงสัปดาห์ถัดไปที่ราคาของมันลดราคาแล้วค่อยเอาเงินสดที่เราเก็บไว้นั้นไปซื้อ นะครับไปซื้อนี่คือการเก็งกำไรแบบง่ายๆ เก็งกำไรจากราคาของวัตถุดิบที่มันจะลดลงนะครับนี่คือ3อย่างความสำคัญของการถือเงินสดดำเนินงานตามปกติใช้จ่ายปกติ ปลอดภัยจากเหตุที่คาดไม่ถึงเตรียมการเอาไว้เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเหมือนช่วงนี้โควิด 2019 เนี่ยนะครับ เก็งกำไร นะครับเก็งกำไรเพื่อ ที่จะเก็งไว้ว่าเอ๊ะราคาวัตถุดิบมันจะลดลงไหมถ้าลดลงค่อยไปซื้อเก็บเงินเอาไว้ก่อนนี่คือความสำคัญของ การถือเงินสดนะครับรู้แล้วว่าประเภทเงินสดได้แก่อะไรบ้างนะครับเงินคืออะไรบ้างความหมายคืออะไรบ้างมีความสำคัญยังไงบ้างทีนี้นะครับเรามาดูการบริหารกัน บริหารเงินสด บริหารเงินสดยังไงให้ได้มีประสิทธิภาพประสิทธิภาพในที่นี้หมายถึงอะไรประสิทธิภาพในที่นี้หมายถึงจะทำให้เรามีเงินเหลือใช้เนี่ยมากขึ้นนั่นคือเป้าหมายของการบริหารเงินสด เป้าหมายเดียวของการบริหารเงินสดคือทำให้มีเงินเหลือใช้มากขึ้นหรือมีสภาพคล่องถ้าพูดภาษาวิชาการหน่อยเรียกว่ามีสภาพคล่องสภาพคล่องคือมีเงินไว้ใช้จ่ายตลอด ไม่ขัดสนนะครับหลักการของการบริหารเงินสดจะมีอยู่2หลักการง่ายๆเข้าใจกันแบบง่ายๆทุกคนเข้าใจได้คือ 1 เร่งเงินสดเข้า 2 ชะลอเงินสดจ่ายออกเร่งเงินสดเข้าคืออะไรเร่งเงินสดเข้าตามตัวอักษรเลยถ้าเรามีรายได้จากทางไหนถ้าเกิดเราจะมีรายได้จากทางไหนเอารายได้นั้นมาให้ได้เร็วที่สุด จัดหารายได้นั้นมาให้ได้เร็วที่สุดนั่นคือเร่งเงินสดเข้า พูดง่ายๆใครเป็นหนี้เราไปทวงมาให้ได้เร็วที่สุดนั่นคือเร่งเงินสดเข้านะครับชะลอเงินสดจ่ายออกต้องทำควบคู่กันเร่งเงินสดเข้าแล้วก็ต้องชะลอเงินสดจ่ายออกการชะลอเงินสดจ่ายออกเนี่ยทำตรงข้ามกับเร่งเงินสดเข้าเร่งเงินสดเข้าคือเรามีรายได้จากทางไหนเอามาให้ได้เร็วที่สุดชะลอเงินสดจ่ายออก เรามีรายจ่ายทางไหน จ่ายให้ช้าที่สุด ดึงเงินไว้ให้อยู่กับเรานานที่สุด นะครับ ดึงเงินไว้ให้อยู่กับเรานานที่สุด นั่นคือการชะลอเงินสดจ่ายออกนะครับ หรือเมื่อกี้บอกว่าใครเป็นหนี้เราไปเอามาให้ได้เร็วที่สุด ชะลอเงินสดจ่ายออกคือ เราเป็นหนี้ใครจ่ายให้ช้าที่สุด จ่ายให้ช้าที่สุดไม่ได้หมายความว่าเขามาทวงแล้วก็ค่อยจ่ายนะฮะ จ่ายตามระยะเวลาที่เขาให้จ่ายนะครับ ไม่ถึงขนาดต้องเกินเวลานะครับ เขาให้จ่ายวันไหนวันสุดท้าย หรือว่าจ่ายวันไหนเราได้ประโยชน์ที่สุด จ่ายวันนั้นนะครับทำควบคู่กันไป จะทำให้เราบริหารเงินได้มีประสิทธิภาพ ธุรกิจเรามีสภาพคล่อง มีเงินเหลือใช้มากขึ้นนะครับ แต่อันนี้คือย้ำอีกครั้งเอาไว้สำหรับธุรกิจเท่านั้น ไม่แนะนำสำหรับชีวิตส่วนตัวนะครับ ทีนี้มากระจายกันดูบ้างว่าเร่งเงินสดเข้า มีวิธีการยังไงบ้างนะครับเร่งเงินสดเข้ามีวิธีการยังไงบ้าง ที่ยกตัวอย่างมาเอามา3แบบ 3แบบนะครับ3แบบนี้เป็นหลักการนะฮะเร่งเงินสดเข้าอย่างแรก การส่งเงินทางโทรเลข เด็กยุคปัจจุบันอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าโทรเลขคืออะไรนะครับ โทรเลขคืออะไร โทรเลขคือการส่งข้อความแบบด่วนเมื่อในอดีตเราไม่มีโทรศัพท์ เราไม่มีการติดต่อทางออนไลน์ หรืออะไรก็ตามแต่ทุกคนต้องติดต่อผ่านจดหมาย แต่ข้อเสียของจดหมายคือมันต้องใช้ระยะเวลาเดินทางค่อนข้างนาน ดังนั้น ถ้ามีเรื่องด่วนเราจึงไม่สามารถส่งจดหมายได้ เพราะมันไม่ทันการ ไปรษณีย์จึงคิดวิธีการส่งข้อความทางโทรเลขขึ้นมานะครับ ส่งข้อความทางโทรเลขขึ้นมานะครับ โทรเลขเป็นการส่งข้อความ อธิบายอีกนิดนึงแล้วกัน การส่งโทรเลขในสมัยก่อนนะครับ ไปรษณีย์จะใช้รหัสมอร์ส รหัสมอร์สคือรหัสที่ถูกพัฒนามาในช่วงสงครามเพื่อเป็นการส่งข้อความนะฮะ ข้อเสียของการส่งโทรเลขคือเร็วจริงแต่ราคาแพงมากนะครับ ปัจจุบันไม่มีแล้ว ปัจจุบันไม่มีการ ส่งข้อความทางโทรเลขแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การติดต่อเนี่ยมันรวดเร็วมากขึ้น เขียนจดหมายคนยังไม่ค่อยเขียนจดหมายหากันเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีการส่งข้อความทางโทรเลข และการส่งโทรเลขเขาไม่รับส่งเงินด้วย การส่งเงินผ่านไปรษณีย์เรียกว่าการส่งธนาณัติ อ้าว แล้วการส่งเงินทางโทรเลขหมายถึงอะไร การส่งเงินทางโทรเลขเป็นคำเปรียบเปย เป็นคำเปรียบเปย เป็นคำเปรียบเปยกับการส่งเงินแบบด่วน ส่งเงินแบบด่วนส่งยังไงได้บ้าง ถึงเรียกว่าการส่งเงินแบบด่วน เช่น การโอนเงินทั่วๆไปที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นการส่งเงินทางโทรเลข กดแอปโทรศัพท์แล้วโอนเงิน ไปตู้ ATM แล้วโอนเงิน ไปเคาน์เตอร์ธนาคารแล้วโอนเงิน นั่นหมายถึงการส่งเงินทางโทรเลขทั้งสิ้น เพราะการส่งเงินทางโทรเลขเป็นแค่คำเปรียบเปยเท่านั้นว่าเป็นการส่งเงินแบบด่วน นั่นหมายความว่ายังไงถ้าเราจะเร่งเงินสดเข้าต้องทำยังไงบ้าง ก็ให้คนที่ติดหนี้เราหรือว่าคนที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยส่งเงินมาให้เราผ่านบัญชีธนาคารของเราก็เข้ามาที่เรา นี่คือการส่งเงินแบบด่วน อำนวยความสะดวกให้เขา ยิ่งเขาสะดวกเขาก็ยิ่งจะจ่ายเงินเราเร็วขึ้นนะครับ นั่นคือวิธีที่1นะครับ ส่งเงินทางโทรเลข เป็นคำเปรียบเปยนะ อันนี้ที่ไปย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ อันที่2 วิธีที่2เราจะเรียกว่า concentration banking concentration ตัวนี้คือศูนย์กลาง ศูนย์กลางคือตั้งศูนย์ไว้หลายๆที่เพื่อเก็บหนี้ เพื่อให้ลูกค้าของเราเนี่ยไปจ่ายเงินให้ได้สะดวกขึ้น เช่นอะไรบ้างที่เขานิยมกันคือตั้งสาขาไว้ตามห้างต่างๆ เช่น พวกบริษัทกดเงินสด AEON First Choice พวกนี้จะตั้งไว้หลายๆตามห้าง ให้คนสะดวกไปจ่ายนะครับ อันนี้คือ concentration banking ก็เข้าเงินเข้าที่เราโดยตรงเลย ไปจ่ายสาขาไหนเงินก็เข้าเรานะครับ อันที่3เรียกว่า lock box system lock box system มีแนวคิดมาว่า แทนที่จะให้ลูกค้าเนี่ยมาจ่ายเงินกับเรา เงินเข้ากระเป๋าเรา แต่เงินในส่วนนั้นก็ต้องเอาไปเข้าธนาคารอยู่ดี เพราะไม่มีใครเก็บเงินสดไว้เยอะถูกไหมฮะ ต้องเอาเงินไปเข้าธนาคาร ดังนั้นจึงมีแนวคิดที่ว่าแทนที่จะให้ลูกค้ามาจ่ายเงินกับเราเนี่ย ไม่ต้องจ่ายเงินกับเราละ เอาเงินไปเข้าบัญชีเราเลยดีกว่า เช่นอะไรบ้างนะครับ Lock Box System คือการจ่ายเงินผ่านธนาคารนะ เช่น ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำ ค่าไฟ พวกนี้จ่ายผ่านธนาคารได้หมดนะครับ จ่ายหนี้ จ่ายค่ารถ ค่าบ้าน ค่าทุกอย่างจ่ายผ่านธนาคารได้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างเก่าแล้ว ถ้าพูดถึงยุคปัจจุบันนี้ Lock Box System ก็เป็นที่อะไรที่เก่าแล้วนะครับ ปัจจุบันมีสะดวกกว่านั้นเยอะอย่างที่บอก เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีหลายอย่างนะครับ แอปโทรศัพท์กดได้ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างผ่านโทรศัพท์ได้หมด ไม่ต้องกดเงินสดออกมา ทุกคนสามารถให้คนจ่ายเงินเนี่ยผ่านโทรศัพท์ได้หมด เงินเข้าปุ๊บเงินออกปั๊บเลยนะครับ วันที่1คือเงินเข้าแล้วก็เป็นเงินหมดพร้อมกัน นั่นคือวิถีชีวิตของคนปัจจุบันนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ จริงๆมีวิธีอีกหลากหลายเพื่อจะเร่งเงินสดเข้านะครับ และเหมือนเดิมนะฮะ มีเร่งเงินสดเข้าก็ต้องมีการชะลอเงินสดจ่ายออก ชะลอเงินสดจ่ายออกเอามาให้ดูแค่2อย่างง่ายๆ อย่างแรก คือการจ่ายเช็คแทนเงินสด จ่ายเช็คแทนเงินสดเป็นการชะลอเงินสดจ่ายออกยังไง ถ้าเกิดเราเป็นหนี้ใครสักคนหนึ่ง ถ้าเกิดเราเป็นหนี้ใครสักคนหนึ่งจำนวนเช่น 2,000 บาท เราไปกดเงินมา 2,000 บาทที่เป็นเงินสดจ่ายเงินให้เขาเนี่ยนะครับ เงินเราหาย ถ้าในธุรกิจของเราเนี่ยเลือกจ่ายเช็ค จ่ายปุ๊บเขียนเช็คไป 2,000 จ่ายให้คู่ค้าเราเนี่ย 2,000 บาทเนี่ย พอเขารับเช็คเนี่ยเงินของเรายังไม่ไป ถูกไหมฮะเงินของเรายังไม่ไปเงินเราจะหายไปก็ต่อเมื่อลูกค้าของเราที่ได้เช็คไปเนี่ย เอาเงินนั้นไป เอาเช็คนั้นไปขึ้นเงินเงินเราก็จะหายไปนะครับเงินเราก็จะหายไปก็เป็นการประวิงเวลาที่จะทำให้เงินเนี่ยอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับประวิงเวลาทำให้เงินอยู่กับเราได้นานขึ้นหรือวิธีที่2วิธีอย่างสุดท้ายคือจ่ายเงินให้ช้าที่สุด อย่างที่บอกการจ่ายเงินให้ช้าที่สุดไม่ใช่การจ่ายเงินเกินเวลานะครับไม่ใช่ไปหัวหมอแบบจ่ายเงินเกินเวลานะฮะเขาให้จ่าย วันสุดท้ายวันไหนจ่ายวันนั้น ให้เงินอยู่กับเรานานที่สุดอันนี้คือวิธีเบสิกนะครับนี่คือวิธีเบสิกที่สุดนะครับ นี่คือการบริหารเงินสดนะครับต้องทำควบคู่กันอย่างที่บอกเร่งเงินสดเข้าและก็ชะลอเงินสดจ่ายออกนะครับจะทำให้เราบริหารเงินสดได้ดีขึ้นเงินสดอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับเงินสดอยู่กับเราได้นานขึ้นหรือว่าธุรกิจเราก็จะมีสภาพคล่องมากขึ้นนะครับบทที่5ยังไม่จบอย่างที่บอกบทที่5มี2 part นะครับนี่เพิ่ง part แรก part ของเงินสด part แบบง่ายๆเราเข้าใจกันง่ายๆเราจับเงินอยู่ทุกวันเรารู้จักมันดีนะครับทีนี้จะเหลืออีก part หนึ่ง part ที่เรียกว่า หลักทรัพย์ในความต้องการของตลาดตัวนี้จะเข้าใจยากนิดนึงเพราะเราไม่ค่อยคุ้นกันแต่เอาไว้ part หลังคลิปนี้ต้องตัดแค่ part นี้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันให้ยาวเกินไปนะครับแล้วมาเจอกันใน part ที่2ครับ